ครับ ผมก็มาเจอ เจ้า S1000RR อีกแล้วนะครับ อะไรวะเนี่ย สวัสดีครับ ห่างหายไปหลายวันเลยนะฮะ เนื่องจากติดภารกิจงานศพ คุณยายชวดนะฮะ ช่วงนี้ก็เลยไม่ได้ออกมาทำคลิปนะฮะ วันนี้เป็นวันแรกเลยนะครับ ที่ผม นำกล้องผมออกมาถ่าย ไม่รู้ว่ายังใช้งานได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะฮะ ไม่ใช่สนิมเกาะไปแล้วนะฮะ เจอ Z800 ด้วยครับ เดี๋ยวจะไปทักพี่ Z800 ซะหน่อยเฮ้ย มีเซ มีเซ โอ้ พี่ฝรั่ง เยอะ ยืบยืบ คนแขน stand up เลยนะฮะ อากาศวันนี้ค่อนข้างร้อนครับ สี่แยกตรงนี้รถติดมากเลย แยกมาเมืองคองอะ ร้อน ฝรั่งพี่แกคงร้อนมากเลย เนี่ยมองอะ น้ำมันหมด ไม่มีเงินเติมน้ำมัน <laughs> อ้าว อยู่บ้าไปแล้วป่ะ บายบาย โอ้ นี่ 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 Benz เหรอ เจอ Z800 รอบตัดไปหนึ่งทีครับ เบาๆอยู่ กี้ Benz เบียดเข้ามาครับ พี่แกก็เบิ้ลใส่เต็มที่เลย ท่อยังเป็นท่อเดิมอยู่ครับ อยู่เบา โอ้ย นี่มีเบิ้ลนิดหน่อย <laughs> อย่าถอยนะอยู่นะ แท็กซี่นี่ไม่รู้เรื่องเลยนะ เกะกะพี่ฝรั่งเขา นะ รถติดมากพี่เขาคงเสี้ยนคันเร่งนะ <laughs> บ่นอะไรอยู่คนเดียวไม่รู้ฮะ เสียงทะลุหมวกกันน็อกออกมาเลย โอ้โหเบาๆพี่ โอ้ย รถตู้ เหี้ย สวัสดีครับ พี่ก็คงรีบนะ จอดใกล้ๆเสียงยังเงียบเลยฮะ ตรงวันนี้เป็นอนุสาวรีย์ไม่รู้จะติดหรือเปล่า เนี่ยผมเลี้ยวขวาออกไปเข้าถนนวิภาวดีรังสิตดีกว่า ไปเข้าตรงสี่แยกเข้าตรงดินแดง ไปแล้ว อ้าว กลับรถซะงั้น ว้าว เหมือนฝนลินก็ใช่ฮะ ลินหรือเปล่าวะ ป๊าด พี่เซ็กสีฟ้า โอ้ เฮ้ยเจ็บยันไข่เลยเว้ย วันนี้มาทำงานครับ มาเก็บเช็ค 1,500,000 บาท แต่ไม่ใช่ตังค์ตัวเองฮะ เช็คของคนอื่นเขา <laughs> เราเป็นแค่คนมารับครับ รักษาเท่าชีวิตเลยฮะ ถ้าเช็คหายเมื่อไหร่บรรลัยเกิดเลยครับ ขอบคุณครับ